สตอสดๆจากเพชรบูรณ์นะครับ ซื้อข้างทาง อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แต่วันนี้ตั้งแต่ หมดเลย ทีนี้สามีทำงานหนักคนเดียว ฝนก็เลยมาช่วยเพราะตอนนั้นลูกเล็กสามสี่ปีก็ย้อนไปตั้งท้อง
นี่นะครับ
เกือบหนึ่งปีไม่กล้า
วิธีการแกะนะครับ
ได้เริ่มทำงาน เมื่อก่อนสาม
โอ้มีด
ห้าพันบาทต่อคนสี่ชีวิต
นี่นะ
ใช้ยังไง
มันยังอ่อนอยู่เลยนะ นี่นะครับ วิธีการแกะมันมีวิธีการแกะหลายอย่างนะครับ นี่ ถ้าเราจะแกะทั้งเม็ดเก็บเป็นเม็ดไว้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะช้าเสียเวลานะครับ อันนี้ผมจะ อันนี้เราจะทำกินเลยนะนี่นะเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นี่แบบนี้จะง่าย นี่แกะแบบนี้จะง่ายเลยเนี่ยนะฮะ ผ่าครึ่งแบบนี้ บางคนเขาก็จะแกะแบบเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะช้าเนาะ นี่ครับถ้าแกะแบบเนี้ย แบบแกะแบบนี้ในช้านะครับ เนี่ยลองดูละนะฮะ วิธีการแกะนะครับ นี่เลยนะครับ ตัดอย่างนี้เลย ตัดที่เม็ดมันนะครับ ผ่าไม่ใช่ตัดนะครับนี่นะครับ ชุบ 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 อืม ระวังมือด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็แกะตามนี้เลย เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องได้ผ่าครึ่งอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเม็ดไหนที่มันไม่ได้ ผ่า นะครับ เราก็จะใส่ทั้งเม็ดเลย แบบนี้แกะง่ายนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆโอ้นี่เสียหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้เสียไหม โอ้ถือว่าสดนะครับนี่เห็นไหม <laughs> มีหนอนด้วย นะครับโปรตีน แต่เราไม่เอามาทิ้ง อืม มีดต้องคมด้วยนะจ๊ะ มีดไม่คมระวังมือนะจ๊ะ อืม
นับถือใจแฟนฝนนะแล้วก็ตัวฝนนะ เนี่ยความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบอะนอกจากเป็นมนุษย์นะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะที่เราจะเห็นค่าความเป็นคนความรับผิดชอบต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะจริงๆค่ะนับถือเลยนะคะแล้วถ้าฝนมีกำลังใจดีๆอ่ะกำลังใจเนี้ยมันจะส่งไปถึงลูก นะครับพ่อแม่ต้องเป็นหลักให้ได้ ทุกคนนะที่มาบนเวทีแห่งนี้ทุกคนมีอุปสรรคและมีปัญหาชีวิตหมดแต่อุปสรรคที่